สวัสดีค่ะ มาพบกับครูกิ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของลมมรสุม เดี๋ยวเรานะคะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลย แต่คราวนี้ก่อนอื่นนะคะครูกิ๊กวันนี้ก็จะขอสวมบทบาทเป็นนักข่าวนะคะ พยากรณ์อากาศ นักเรียนน่าจะเคยได้ยินคำว่าลมมรสุมบ่อยๆ ตอนช่วงข่าวพยากรณ์อากาศ โดยลมมรสุมนี้นะคะมีผลอย่างไรต่อประเทศไทย วันนี้เราจะมาเรียนกัน ยินดีนะคะต้อนรับเข้าสู่ Breaking News นะคะ โดยรายงานโดย Thiwaporn Soimanneewan นี่ ไม่รู้ว่าจะพอเป็นนักข่าวได้ไหมคะ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัด ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยทำให้ตอนบนของประเทศจะมีฝนเพิ่มขึ้นในวันนี้ โดยเป็นลักษณะของฝนกระจาย แม่ดูแล้วน่าจะฝึกอีกเยอะเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นี่มันคืออะไรนะคะแล้วทำไมถึงทำให้เกิดเป็นฝนตกได้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กัน ลมมรสุมเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับการเกิดฤดูของประเทศไทย นักเรียนมาดูที่ภาพซ้ายมือรูปโลกของเราก่อน นักเรียนจะเห็นเส้นประสีแดงๆนะคะ เส้นนี้คือเส้นศูนย์สูตร เส้นศูนย์สูตรนะคะ เป็นเส้นที่แบ่งนะคะ ระหว่างซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้ เป็นบริเวณที่นะคะ บริเวณนั้นน่ะนูนออกมามากที่สุด ได้รับแสงมากที่สุดนะคะ โดยนะคะเหนือเส้นศูนย์สูตรเราจะเรียกว่าซีกโลกเหนือ ใต้เส้นศูนย์สูตรเราจะเรียกว่าซีกโลกใต้ ประเทศไทยอยู่บริเวณเขตร้อนของโลก ซึ่งอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรเล็กน้อย ทำให้ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ตกกระทบเกือบตั้งฉากตลอดทั้งปี ว่าง่ายๆว่าร้อนทั้งปีว่าสั้นนะคะ แต่ใดๆก็คือประเทศไทยเนี่ยซึ่งตั้งอยู่บริเวณเขตร้อนดังกล่าวเนี่ยก็ยังโชคดีที่มีลมมรสุมเนี่ยพัดผ่าน ซึ่งมรสุมจะพัดผ่านเปลี่ยนทิศไปตามช่วงระยะเวลาของปี ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะแล้วทำไมมันต้องเปลี่ยนนะ คืออะไร ลมมรสุมนะคะ เป็นลมประจำฤดู ซึ่งเกิดบริเวณเขตร้อนของโลก เช่นบริเวณภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภูมิภาคของเราเนี่ยแหละนะคะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มรสุมเนี่ยเกิดจากความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิอากาศเหนือพื้นทวีป และอุณหภูมิของอากาศเหนือพื้นมหาสมุทร แม่ฟังแล้วก็คุ้นๆเหมือนการเกิดลมบกลมทะเลนะคะ ก็คือการเกิดลมอะค่ะ ก็คือเกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิของสองบริเวณ โดยลมบกลมทะเลเนี่ยจะเป็นพื้นน้ำแล้วก็พื้นดิน แต่ว่านะคะมรสุมเนี่ยก็จะมีขอบเขตที่ใหญ่ มีขนาดที่ใหญ่ก็คือเป็นภาคพื้นทวีปกับภาคพื้นมหาสมุทร แล้วก็ความแตกต่างเนื่องจากว่ามันมีขอบข่ายที่ใหญ่มากเนี่ยลมมรสุมก็จะมีระยะเวลาในการเกิดขึ้นต่อเนื่องยาวนาน 3-5 เดือน ไม่เหมือนลมบกลมทะเลที่เกิดเป็นกลางวันกลางคืน ประเทศไทยได้รับผลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ กับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงระยะเวลาที่ต่างกัน คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ มันเกิดในช่วงเวลาไหนนะคะ แล้วมันส่งผลยังไงกับประเทศไทย ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมจนถึงกลางเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นช่วงที่โลกเนี่ยจะเอียงเข้าหาดวงอาทิตย์ ทบทวนก่อนนะคะ ทบทวนก่อนว่าโลกเราเนี่ยหมุนรอบดวงอาทิตย์ แล้วแกนโลกของเราเนี่ยเอียง โดยในช่วงของเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนตุลาคมเนี่ย มันเป็นช่วงพอดีที่ขั้วโลกเหนือเนี่ยจะเอียงเข้าหาดวงอาทิตย์ ทำให้นะคะ อุณหภูมิของบริเวณซีกโลกเหนือเนี่ยจะมีอุณหภูมิสูงกว่าอุณหภูมิของซีกโลกใต้ ซึ่งนักเรียนก็ดูว่าในเขตร้อนก็คือภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมันก็จะเป็นแผ่นดินภาคพื้นทวีปนะคะ ก็จะมีอุณหภูมิที่สูงกว่า โดยซีกโลกใต้นะคะ บริเวณนั้นก็จะเป็นมหาสมุทร นั่นก็คืออุณหภูมิของภาคพื้นทวีปเนี่ยมันจะสูงกว่าอุณหภูมิของภาคพื้นมหาสมุทรที่อยู่ทางซีกโลกใต้ ทำให้อากาศเหนือพื้นทวีปเคลื่อนที่สูงขึ้น แน่นอนอากาศร้อนนะคะ มันจะเคลื่อนที่สูงขึ้น เพราะว่ามันเบา มันมีความกดอากาศต่ำ เพราะว่ามันหนาแน่นต่ำนะคะ ส่วนอากาศเหนือพื้นมหาสมุทรนะคะ จะเคลื่อนเข้ามาแทนที่ อากาศที่เย็นกว่า มันก็จะ หนาแน่นมากกว่า มันก็จะเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่ เป็นลมที่นำความชื้นนะคะ จากมหาสมุทรอินเดียผ่านทะเลอันดามันพัดผ่านประเทศไทย ไปยังพื้นทวีปของซีกโลกเหนือ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็เลยเป็นช่วงของฤดูฝน ฝนมาจากไหน ก็มาจากลมที่พัดมาจากมหาสมุทร มหาสมุทรมีน้ำนะคะ มันก็หอบเอาความชื้นมา มันก็หอบเอาฝนเนี่ยมาตกนะคะ ที่บ้านเรานั่นเอง ตามทิศของลูกศรเลยนะคะ ก็คือ เมื่อนะคะอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะทางซีกโลกเหนือจะได้รับแสงอาทิตย์มากกว่าทำให้อุณหภูมิภาคพื้นทวีปเนี่ยสูงกว่า อุณหภูมิสูงกว่าก็จะลอยตัวขึ้นสูงนะคะ อุณหภูมิที่ต่ำกว่าก็จะพัดเข้ามาแทนที่ ดังนั้นเราสามารถที่จะพูดได้ว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยทำให้เกิดเป็นฤดูฝน นักเรียนสามารถที่จะท่องจำนะคะด้วย3คำง่ายๆเลยด้วยคำว่า ฝนตกใต้ ความหมายก็คือฤดูฝนนะคะเกิดจากลมมรสุมตะวันตก เฉียงใต้นะคะ สัญลักษณ์ตัว L นะคะก็คือแทนความกดอากาศต่ำ สัญลักษณ์ตัว H ก็คือความกดอากาศสูง อากาศร้อน ความกดอากาศต่ำ ความกดอากาศจะ ตรงข้ามกับอุณหภูมิ อุณหภูมิสูง ความกดอากาศต่ำ เพราะว่ามันมีความหนาแน่นน้อย มันก็จะลอยตัวขึ้นสูงนะคะ อุณหภูมิต่ำนะคะ ความหนาแน่นก็จะมากกว่า มันก็จะพัดเข้ามาแทนที่ ดังนั้นภาคพื้นทวีป อุณหภูมิจะสูง ความกดอากาศต่ำ มันก็จะเคลื่อนที่สูงขึ้น ภาคพื้นมหาสมุทร อุณหภูมิต่ำกว่า ความกดอากาศสูงนะคะ ก็จะเข้ามาแทนที่ ทำให้ในช่วงของเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนตุลาคมเนี่ยเป็นฤดูฝน เพราะว่าไอ้ลมที่พัดมาจากภาคพื้นมหาสมุทรเนี่ยมันหอบเอาความชื้นมาด้วย นอกจากนี้นะคะ การที่แกนโลกของเราเนี่ยนะคะเอียงแล้วก็โลกของเราเนี่ยหมุนรอบตัวเองในทิศทวนเข็มนาฬิกา มันทำให้นะคะเมื่อมองจากบริเวณขั้วโลกเหนือนะคะ ลมที่เกิดจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยนะคะเรามองในแนวตั้งฉากกับเส้นศูนย์สูตรเนี่ยจะพบว่าไอ้ลมที่มันเคลื่อนที่เนี่ยมันจะเคลื่อนที่ในแนวเฉียงนะคะโดยเฉียงไปทางด้านขวา ก็คือตามภาพเลยนะคะ ต่อมานะคะในช่วงกลางเดือนตุลาคมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นช่วงที่โลกเนี่ยเอียงขั้วโลกเหนือออกจากดวงอาทิตย์เอียงออกนะคะด้านเหนือเอียงออก แล้วด้านขั้วโลกใต้เนี่ยก็จะเอียงเข้า ทำให้บริเวณนะคะมหาสมุทรเนี่ยจะมีอุณหภูมิที่สูงกว่าบริเวณของ ภาคพื้นทวีปนะคะ อากาศเหนือพื้นมหาสมุทรจึงเคลื่อนตัวสูงขึ้น และอากาศเหนือพื้นทวีปเนี่ยก็จะเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่ นะคะ ลมที่พัดมาจากภาคพื้นทวีปเนี่ยเป็นลมที่พัดมาจาก นะคะขั้วโลกเหนือนะ แล้วก่อนที่มันจะพัดผ่านประเทศไทยมันก็ผ่านประเทศจีน ก็หอบเอาความหนาวเย็นจากประเทศจีนเนี่ยมายังประเทศไทยทำให้ในช่วงเดือนนี้เกิดเป็นฤดูหนาวขึ้นนะคะ อากาศของประเทศไทยก็จะมีอุณหภูมิที่ ต่ำลงนะคะ อากาศหนาวเย็นขึ้นนั่นเอง ดังนั้นเราสามารถพูดได้ว่าลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือทำให้เกิดเป็นฤดูหนาว ก็จะมี keyword นะคะให้จำง่ายๆก็คือหนาวออกเหนือ ก็คือฤดูหนาวเกิดจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เกิดจากการที่นะคะภาคพื้น มหาสมุทรนะคะที่อยู่ทางซีกโลกใต้เนี่ยได้รับแสงมากกว่านะคะภาคพื้นทวีปที่อยู่ทางซีกโลกเหนือ เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนตำแหน่งเนื่องจากว่าหมุนรอบดวงอาทิตย์ คราวนี้นะคะภาคพื้นมหาสมุทรเนี่ยอุณหภูมิสูงกว่านะคะความกดอากาศต่ำมันก็จะเคลื่อนที่สูงขึ้น ภาคพื้นทวีปนะคะอากาศภาคพื้นทวีปที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าก็จะเคลื่อนเข้ามาแทนที่ฉะนั้นช่วงกลางเดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ก็จะเป็นฤดูหนาวของประเทศไทยอากาศหนาวเย็น และตามเดิมค่ะการที่โลกนะคะหมุนรอบตัวเองนะคะในทิศทวนเข็มนาฬิกาเมื่อมองจากขั้วโลกเหนือนะคะลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่นะคะในแนวตรงเนาะเมื่อเราเปรียบเทียบเส้นตั้งฉากกับเส้นศูนย์สูตรเนี่ยจะพบว่าการเคลื่อนที่ของลมมรสุมเนี่ยจะเคลื่อนที่ในทางเฉียงนะคะแล้วก็จะไปทางด้านซ้ายมือดังรูป คราวนี้นะคะมาดูในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนพฤษภาคมเนี่ยอุณหภูมิของอากาศเหนือพื้นทวีปกับเหนือพื้นมหาสมุทรเนี่ยแตกต่างกันเล็กน้อยคือแทบจะไม่ค่อยได้แตกต่างกันแต่ว่าลมเนี่ยมันเกิดจากความแตกต่างของสองบริเวณฉะนั้นในช่วงเดือนนี้มันก็เลยเป็นช่วงที่นะคะเราได้รับอิทธิพลจากมรสุมเนี่ยลดลง ก็พูดง่ายๆว่าทำให้อุณหภูมิอากาศของประเทศไทยในช่วงนี้ก็ได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์มาเต็มๆก็เป็นฤดูร้อนนะคะนั้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็จะเป็นอุณหภูมิของประเทศไทยก็จะร้อนอบอ้าวนะคะเป็นอยู่ในช่วงของ ฤดูร้อนนั่นเอง ดังนั้นนะคะมรสุมนอกจากจะมีผลต่อการเกิดฤดูของประเทศไทยแล้วนะคะยังมีผลต่อสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะที่อยู่บริเวณที่มรสุมเนี่ยมันพัดผ่านอย่างเช่นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ทำให้เกิดความหนาวเย็นนะคะบริเวณภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเนี่ยก็จะมีอากาศที่หนาวเย็นมากๆก็จะเกิดปรากฏการณ์แม่คะนิ้งต่างๆนะคะแล้วก็พืชพันธุ์นะคะเมืองหนาวไม่ว่าจะเป็นท้อสตรอเบอรี่นะคะก็จะออกผลิดอกออกผลในช่วงของเดือน ตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยพัดผ่านหอบเอาความหนาวเย็นจากประเทศจีนเนี่ยพัดมา คราวนี้ครูอยากให้เรียนดูรูปนี้นิดนึง ภาคใต้ค่ะในฤดูหนาวภาคใต้จะเป็นฤดูฝนทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะว่าลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มันพัดผ่านมาเนี่ยก่อนที่มันจะผ่านภาคใต้เนี่ยมันผ่านทะเลอ่าวไทยทะเลอ่าวไทยนะคะจะอยู่ทางฝั่งนี้นะคะซึ่งนะคะมันก็จะหอบเอาความชื้นมาทำให้ภาคใต้ของประเทศไทยเนี่ยเกิดฝนตก ก็เลยทำให้ภาคใต้ของเราอดฤดูหนาวเลย ส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะพัดพาเอาความชื้นจากมหาสมุทรทำให้ประเทศไทยที่มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องเนี่ยบางครั้งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้ ปริมาณฝนที่มากในช่วงเดือนดังกล่าวเนี่ยนะคะมันก็มีข้อดีก็คือช่วยเติมแหล่งกักเก็บน้ำนะคะทำให้เราเนี่ยมีน้ำใช้ในฤดูร้อนฤดูแล้ง นอกจากนี้นะคะลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยก็พัดมาแน่นอนมันก็จะทำให้เกิดการกัดเซาะชายฝั่งโดยลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยก็จะมี อิทธิพลนะคะต่อชายฝั่งทางด้านอันดามันส่วนลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็จะมีอิทธิพลต่อชายฝั่งทางด้านอ่าวไทย ดังนั้นนะคะ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนืออย่างที่ให้ท่องง่ายๆหนาวออกเหนือก็คือลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือทำให้เกิดเป็นฤดูหนาว นะคะพัดผ่านนะคะเอาความเย็นจากประเทศจีนเนี่ยนะคะผ่านประเทศไทยไปนะคะเนื่องจากว่านะคะ ในช่วงนี้นะคะภาคพื้นมหาสมุทรเนี่ยจะมีอุณหภูมิที่สูงกว่าดังนั้นนะคะลมจะพัดจากภาคพื้นทวีปไป ส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ท่องง่ายๆก็คือฝนตกใต้ก็คือฤดูฝนเกิดจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ โดยนะคะในช่วงนี้นะคะโลกเราขั้วโลกเหนือก็จะเอียงเข้าหาดวงอาทิตย์ทำให้บริเวณภาคพื้นดินเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิที่สูงกว่ามันก็จะลอยตัวขึ้นสูงแล้วก็ลมจากภาคพื้นมหาสมุทรก็จะพัดเข้ามาแทนที่คราวนี้ลมจากมหาสมุทรเนี่ยมันก็หอบเอาความชื้นจากมหาสมุทรเนี่ยมาด้วยทำให้เกิดเป็นฤดูฝนนั่นเอง ดังนั้นนะคะก่อนที่จะจบนะคะเรื่องนี้ครูขอทบทวนนะคะการเกิดลมบกลมทะเลแล้วก็ลมมรสุม สาเหตุของการเกิดนะคะลมบกลมทะเลเกิดจากความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิของอากาศเหนือพื้นดินบริเวณชายฝั่งและอุณหภูมิของอากาศเหนือพื้นทะเล ลมมรสุมขึ้นว่าลมขึ้นชื่อว่าลมเนี่ยมันก็คือเกิดจากความแตกต่างของ2บริเวณนะคะแต่ลมมรสุมเนี่ยเกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิของเหนือพื้นทวีปกับอุณหภูมิอากาศเหนือภาคพื้นมหาสมุทร ดังนั้นก็ต่างกันที่ขนาดนะคะ บริเวณที่เกิดลมบกลมทะเลเกิดบริเวณชายฝั่งส่วนลมมรสุมเนี่ยจะเกิดระหว่างภาคพื้นทวีปภาคพื้นมหาสมุทรบริเวณเขตร้อนของโลก ช่วงเวลาที่เกิดนะคะแล้วก็ทิศทางลม ลมบกลมทะเลลมทะเลเกิดเวลากลางวันส่วนลมบกนั้นพัดยามค่ำคืนลมทะเลก็คือพัดจากทะเล นะคะเข้าสู่ชายฝั่ง ลมบกก็คือพัดจากบกนะคะออกไปทะเลง่ายๆเลยนะคะ ลมทะเลนะคะเกิดจากการที่ในเวลากลางวันพื้นดินเนี่ยมันดูดความร้อนได้ดีกว่ามันก็มีอุณหภูมิที่สูงกว่ามันก็ลอยตัวขึ้นสูงอากาศเย็นจากน้ำทะเลมันก็พัดเข้ามาแทนที่ส่วนในเวลากลางคืนพื้นดินคายความร้อนได้เร็วกว่าดังนั้นนะคะที่บริเวณพื้นน้ำก็จะมีอุณหภูมิที่สูงกว่ามันก็จะลอยตัวขึ้นสูง อุณหภูมินะคะของพื้นดินที่เย็นกว่ามันก็จะพัดเข้ามาแทนที่ ส่วนลมมรสุมนะคะจะเป็นการเกิดนะคะความแตกต่างระหว่างภาคพื้นมหาสมุทรกับภาคพื้นทวีป โดยลมมรสุมตะวัน ตกเฉียงใต้นะคะฝนตกใต้ทำให้เกิดฤดูฝนเนื่องจากว่าบริเวณภาคพื้นทวีปเนี่ยมันร้อนนะคะเกิดเป็นความกดอากาศต่ำนะคะมันก็ลอยตัวสูงขึ้น อุณหภูมิของภาคพื้นมหาสมุทรที่ต่ำกว่านะคะมันก็เข้ามาอากาศที่ต่ำกว่านะคะมันก็จะพัดเข้ามาแทนที่แล้วมันก็หอบเอาความชื้นมาก็เลยทำให้เกิดฝนตก ส่วนลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะพัดจากภาคพื้นทวีปนะคะไปแทนที่ภาคพื้นมหาสมุทรเพราะในช่วงเดือนนี้เนี่ยซีกโลกใต้เนี่ยจะหันเข้าหาดวงอาทิตย์ทำให้นะคะบริเวณภาคพื้นมหาสมุทรเนี่ยมีอุณหภูมิที่สูงกว่ามันก็ลอยตัวขึ้นสูง อากาศเย็นจากภาคพื้นทวีปมันก็จะพัดเข้ามาแทนที่คราวนี้มันก็จะพาเอาความหนาวเย็นมาด้วยทำให้เกิดเป็นฤดูหนาว และที่สำคัญก็คือภาคใต้เนี่ยจะไม่มีฤดูหนาวเนื่องจากว่าไอ้ลมที่พัดมาเนี่ยมันไปเจออ่าวไทยก่อนมันก็เลยพาความชื้นจากอ่าวไทยเนี่ยมาทำให้เกิดฝนตกบริเวณภาคใต้ของประเทศไทย แล้วผลของสิ่งมีชีวิตนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมลมบกลมทะเลเนี่ยจะมีผลทำให้บริเวณชายฝั่งเนี่ยมีลมพัดตลอดเวลาเราก็ชอบไปเที่ยวทะเลนะคะนั่งโง่โง่ริมทะเลว่างั้นว่าสั้นนะคะมีผลต่อการประกอบอาชีพนะคะของชาวประมงชาวประมงอาศัยลมทะเลนะคะกลับเข้าสู่ชายฝั่งอาศัยลมบกนะคะพัดจากบกไปทะเลนะคะออกไปหาปลา ปริมาณความชื้นในอากาศนะคะอุณหภูมิของอากาศตรงบริเวณชายฝั่งแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีการกัดเซาะของชายฝั่งด้วย นอกจากนี้นะคะยังมีการนำลมบกลมทะเลเนี่ยมาใช้ประโยชน์นะคะในการผลิตกระแสไฟฟ้าโดยใช้กังหันลมติดตั้งบริเวณชายฝั่ง ส่วนลมมรสุมนะคะลมมรสุมฝนตกใต้นะคะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยส่งผลทำให้ประเทศไทยเนี่ยเกิดฤดูฝน ส่วนลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหนาวออกเหนือส่งผลทำให้เกิดเป็นฤดูหนาว ในช่วงเปลี่ยนมรสุมนะคะส่งผลให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นฤดูร้อน มรสุมเนี่ยมีผลต่อการ มีผลต่อปริมาณน้ำฝนแล้วก็อุณหภูมิอากาศของประเทศไทยนะคะ ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ถ้าเป็นฤดูหนาวก็จะมีพืชที่สามารถงอกในช่วงฤดูหนาว ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ท้อต่างๆนะคะ ส่วนในฤดูฝนนะคะ ก็จะทำให้เกิดฝนตกนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องของน้ำท่วมนะคะ ภัยพิบัติต่างๆ และนี่นะคะก็คือนะคะเรื่องของลมนะคะเป็นความแตกต่างนะคะของ2บริเวณ ลมบกลมทะเลนะคะหรือว่าลมมรสุมต่างก็มีการเกิดที่ เหมือนกันก็คืออากาศร้อนลอยตัวขึ้นสูงอากาศเย็นเข้ามาแทนที่ แต่ต่างตรงที่บริเวณที่เกิดนะคะขนาดนะคะระยะเวลา วันนี้นะคะก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจแล้วก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ แล้วลอง challenge ตัวเองดูนะคะว่าหลังจากที่เรียนเรื่องการเกิดลม ลมบก ลมทะเล ลมมรสุมเนี่ยนักเรียนเนี่ยได้รับความรู้เท่าไหร่นะคะ ลอง challenge ตัวเองดูทำแบบทดสอบนะคะ วันนี้ครูก็ขอขอบคุณมากที่เรียนตั้งใจลาไปก่อน สวัสดี